ครับส่งงาน Yaris Cross นะครับติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าฮะเดี๋ยวให้ช่างโชว์เตะเปิดหน่อยฮะ นี่ครับเตะเปิดกุญแจต้องอยู่กับตัวช่างนะครับใกล้ๆกันโอเคนะครับ ต่อมากดสวิตช์ฮะตรงฝาท้ายแต่สีแดงๆฮะ กดฟึบนะครับ ทดสอบกันหนีบนะ ตอนนี้หนีบแล้วก็เด้งขึ้นนะครับพอโดนวัตถุนะครับมาเดี๋ยวช่างจะไปเปิดด้านหน้าเราดูด้านหลังเลยนะครับมีสวิตช์ด้านหน้าอีกหนึ่งตัวใช้ในการเปิดปิดนะฮะ นี่ฮะตอนนี้ปิดลงแล้วนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวจะโชว์เปิดผ่านรีโมทฮะใกล้ๆครับเปิดผ่านรีโมทกด3ครั้งนะครับ unlock นะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยเมื่อกี้เราเตะเปิดเดี๋ยวโชว์เตะปิดให้ผู้หญิงโชว์เตะปิดหน่อยฮะ เดี๋ยวให้น้องสาวโชว์เตะปิดให้หน่อยฮะ มีตำแหน่งนะครับในการเตะปิดสังเกตดูนะฮะตำแหน่งอยู่ตรงนี้ฮะมีสติ๊กเกอร์ติดมาให้ดูนะฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจงานติดตั้งนะครับโช้คฝาท้ายไฟฟ้าหรือมีปัญหาเรื่องโช้คฝาท้ายไฟฟ้ามาหาน้าได้เลยรับแก้ทุกยี่ห้อรับติดตั้งใหม่ทุกรุ่นครับ